ครับสวัสดีครับที่นี่Banna Garageนะครับ วันนี้มีวัยรุ่น V-Strom นะฮะช่วงนี้ V-Strom กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่งวันก่อนเพิ่งซ่อม V-Strom 1000นะฮะโช้ค upside down แรง A นะฮะซ่อมยากมาก อันนี้เป็นตัว 650 นะครับ ก็ ซ่อมเปลี่ยนซีลโช้คหน้านะครับด้วยอะไหล่แท้ไปดูต่อที่ตัวทำงานกันครับ ครับนี่ก็เป็นซีลของแท้นะครับของซูนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่นะ1,000 กว่าบาทนะครับ น้ำมันกลับ ตัวนี้ เยอะนะเททิ้งไปหน่อยนึงละเพราะว่ามันล้น เหตุผลคือโช้คมันใหญ่นะครับ43 มิลนะและยาวนะครับ ตัวนี้เวลาทำโช้คก็จะเปลืองน้ำมันโช้คนิดนึงนะครับ ก็ตาม มาตรฐานนะครับ ใช้น้อยกว่านี้ก็ไม่ใช่มาตรฐาน โช้คก็จะไม่ได้คุณภาพนะครับ มีชิ้นส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะ setting น้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ เราก็จะใช้เป็น น้ำมันของ Ohlins นะครับ เดี๋ยวเราลงมือ ทำความสะอาด กระบอกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนซีลแล้วก็เซ็ตน้ำมันแล้วก็ไปประกอบใส่รถกันนะครับ ทำถูกทำแพงเลือกเอานะครับ วัสดุคุณภาพนะครับ ก็น้ำมันก็ เท่าไหร่อ่ะ2 ขวดก็ 2,000 แล้วนะ ถ้าคุณใช้ น้อยกว่านี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าคุณทำได้ถูกกว่านี้แสดงว่าคุณก็ไม่ได้น้ำมันตามนี้นะครับคุณเช็คราคาได้เลยนะครับราคาน้ำมันมันไม่ได้เป็นความลับนะครับ อยู่ๆมาใช้น้ำมันดีๆแล้วจะมาให้ทำราคาถูกๆนะครับเป็นไปไม่ได้นะใครทำราคาถูกก็แสดงว่าคุณไม่ได้ใช้น้ำมันตามที่คุณต้องการนะครับหรือว่าคุณต้องการของถูกคุณก็เลือกเอานะแต่ที่นี่ไม่มีนะครับ ที่นี่ใช้แต่ตัวแบบพรีเมียมพรีเมียมทั้งนั้นนะทำทีเดียวให้มันเสร็จดีกว่านะขี้เกียจมาแก้นะทำแก้แก้ทำงานผมเยอะนะครับ นี่ยังค้างงานลูกค้าอยู่เลยนะครับเนี่ยโช้ค Ohlins นะครับดูกตินะส่งมาจากหาดใหญ่ โอเคไปลงมือล้างกันก่อน เมื่อเราล้างทำความสะอาดนะ สะอาดก็คือต้องสะอาดนะครับ ทุกอย่างต้องแบบว่าปิ๊งปิ๊งนะฮะตามมาตรฐานของผมนะครับ ก็ เลือกเอานะครับงานผมก็จะ มาตรฐานประมาณนี้นะครับ ชอบก็แวะมานะครับใช้ของดีใช้ ประสบการณ์แล้วก็วิชาการขนาดนี้ทำ ก็ สมเหตุสมผลนะราคาสำหรับผมนะ คือเราก็ไม่ได้อยากจะมา ร่ำรวยทางนี้เราไม่เป็นต้องตั้งราคาแพงเวอร์นะครับเราก็ไม่ได้ว่าเก่งที่สุดคนเดียวในประเทศนะครับผมไม่เคยพูดนะ แต่งานมาตรฐานที่ทุกคนอยากได้นะ มันก็คือประมาณนี้แหละนะครับ แล้วช่างที่จะมาเปิดร้านรับเงินก็ควรที่จะทำได้เท่านี้นะฮะถ้าทำได้น้อยกว่านี้ก็ ไม่ควรเปิดร้านรับเงินเหมือนเราไปกินข้าวอ่ะใช่ไหมเรากินข้าว เราจ่ายเงินไปแล้วใช่ไหม35 40 50อะไรก็แล้วแต่กินแล้วมันไม่อร่อยใช่ไหมกินแล้วมันไม่อร่อยทุกคนโกรธไหมโกรธทุกคนโกรธหมดเลยนะครับ อ่ะไปประกอบต่อเสร็จไปข้างหนึ่งละนะครับ ครับก็เป็นโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อย setting เรียบร้อยนำมาประกอบใส่รถนะครับเราก็ทำการไข torque กันอีกทีหนึ่งนะครับ นุ่มไหม เนี่ยจังหวะลงอ่ะมันจะแบบว่ามันจะ smooth